ไอ้หนู มีตังค์แล้วลุงยี่สิบไหม ลุงขอเหรียญ
เปิดไมค์ด้วยลูก
เดี๋ยว
โอ้ยตีละแค่
ลุงอยู่นี่ใจเย็นใจเย็นนี่ลุงจะเอาแบงค์ยี่สิบละ
เอาเหรียญพอเหรียญพอ
เอายี่สิบใช่ไหม
เออเออเออ
ยี่สิบก็ยี่สิบเอา ลุงมีแบงค์ <laughs> ลุงลุงลุงเอาทำอะไรยี่สิบป่ะ
ลุงเมาหรือว่าลุงตาบอดคะ
ลุงดูเมื่อคืนลุงดู
เหมือนลุงเมา อ่ะเหมือนลุงไม่ได้ตาบอด
เอาลุงเอายี่สิบนะ
เฮ้ยถ่ายรูปมันดิ
ยี่สิบครับยี่สิบ ลุงให้แบงค์ผมยี่สิบผมมานั่นเนี่ย
เออยี่สิบดิ
เอาเก็บเก็บไฟเป๋าเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย เดี๋ยวหายเก็บตี้เก็บตี้เดี๋ยวพวกขโมย
เออ
ลุงจะไปไหนเนี่ย
ลุงจะไปทำบุญ
ที่ไหนที่ไหน
วัดดิลุง
อ๋อเหรอเออไปโชคดีลุง
เออเมื่อคืนไอ้นมไอ้นมมันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าว่า
เมื่อคืนดูบอลยูโรป่ะ
เฮ้ยมึงให้มันพูดด้วย
ลุงลุงได้ดูป่ะลุงอะลุงได้ดูป่ะ
มึงให้มันพูดได้ไหมดิ
ไม่รู้ลุงได้ข่าวว่า อะไรว่าเยอรมันกากาอะไรไม่รู้อ่ะลุงจำได้นะ
ลุงนี่แขวะผมแล้วเนี่ยไม่รู้จักกันไหม
ลุงมองเห็นแล้วลุงตาบอด
เออลุงเคยดูป่ะลุง
ได้ข่าวนะผมได้ข่าว
อ๋อ
ได้ยินได้ยิน
ลุงไปไปไปทำบุญจ้ะไปทำบุญไปแต่ผมพาไปหรือไปเอง
ไปเดี๋ยวลุงห่อไปฮะ
ฮะ
ลุงออกแนวเมานะคะไม่ได้ตาบอด
กลับมากลับมานี่
อ่ะโอเค
ให้ลุงมาพูดนะ
ด้วยอำนาจอวิชชาการตาบอด เกิดขึ้นตลอดไปทุกกาลสถานทั่ว ต้องหลงรักหลงโศกเกิดโรคกลัว เป็นไฟคั่ว อะไรไกล ใจ เป็นไฟคั่วใจกาย ให้ร้อนรน
สุดท้ายนี้การที่เรามองเห็นนี้เป็นการใช้ชีวิตของโลกปัจจุบันซึ่งมีแต่ความ ไม่ไว้ใจกันซึ่งต้องดูกันดีๆว่า
อ่าโอเค